เพชรทำตามความฝันไม่พึ่งพ่อค่ะ เรียกได้ว่าอย่างด้านของหนุ่มคนนี้ที่รู้จักและคุ้นหน้าคุ้นตากันดีค่ะสำหรับเพชรบุญญาภาบุตรสาวคนสวยของเจ้าสัวบุญชัยเบญจรงคกุลที่หลายคนนั้นรู้จักค่ะ แต่หลายคนคงไม่ทราบมาก่อนนะคะว่าเจ้าตัวนั้นเคยคบกับพระเอกรุ่นใหญ่อย่างชาคริตแย้มนามมาก่อนด้วยแม้ความรักทั้งคู่จะดูเหมือนเป็นไปได้ดี แต่ถึงขั้นเตรียมสร้างเรือนหอนะคะ วางแผนจะใช้ชีวิตคู่ สุดท้ายเลิกลากันไปค่ะ ด้วยเหตุผลส่วนตัว รวมไปถึงทั้งคู่ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน แต่ถึงอย่างไรก็พยายามเต็มที่แล้วที่จะปรับเข้าหากันค่ะ ในเมื่อไปด้วยกันไม่ได้ก็ต้องเดินหน้าใครเดินหน้ามัน พร้อมยืนยันว่าจบความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไม่ได้มีมือที่3แน่นอนค่ะ ส่วนโอกาสจะกลับมาคบหากันไม่มีแล้ว เพราะว่าเท่าที่คุยกันก็มีแบบความคิดตรงกันว่าสถานะพี่น้องน่าจะดีที่สุด หลังจากนั้นทั้งคู่ก็แยกย้ายกันไปใช้ชีวิตของตัวเองค่ะ ปัจจุบันนี้เจ้าตัวสร้างความภูมิใจให้ครอบครัวไม่น้อย หลังจากกลายเป็นตำรวจหญิงคนแรกของตระกูล เรียกได้ว่าชีวิตของเจ้าตัวประสบความสำเร็จตามที่คาดหวังเอาไว้ แถมยังลงตัวมีความสุขไม่น้อย ในด้านกับ พระเอกหนุ่มที่มีครอบครัวเป็นของตัวเอง แถมยังมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบและอบอุ่นอย่างมาก ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับเธอค่ะ
I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but